สวัสดีครับผมนาย Jirapat Rodsong นะครับรหัสนักศึกษา 5401001620086 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ชิ้นงานอะไรก็ได้ของผมก็คือ ที่ใส่หนังสือนะครับจะใส่แฟ้มอะไรก็ได้นะครับผม เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ครับไปที่โปรแกรม ครับผม เลือกที่ New Document นะครับ เลือก Part แล้วก็คลิกโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เราไปเลือก Sketch นะครับ Sketch ที่ฝั่ง Top Plane นะครับ สร้างลายขึ้นมานะครับเป็น ลักษณะโครงสร้างคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ กำหนดขนาดครับ ด้านนี้270อันนี้300นะครับ ฝั่งนี้นะครับ120มิลลิเมตร ครับ ส่วนด้านนี้นะฮะ140นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง sketch fillet ครับ เลือกจุดที่ต้องการ sketch นะครับก็จะเป็นจุดทุกจุดที่อยู่ในรูปนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ เราจะสเก็ตด้วยรัศมี5มิลลิเมตร โอเค ติ๊กถูกครับ ก็จะได้ชิ้นงานลักษณะนี้ไม่เป็นภาพสเก็ตนะครับลักษณะนี้ต่อไปนะครับ ที่สเก็ตนะครับ feature แล้วก็ extrude ครับผม extrude ไป100มิลลิเมตรนะครับ เลือกเป็นแบบ mid plane นะครับ โอเคครับผม ติ๊กถูกครับ ได้ชิ้นงานลักษณะนี้นะครับ ต่อไปครับเราใช้คำสั่ง shell นะครับ เลือกพื้นผิวที่ต้องการจะ shell ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับ โอเคครับ เราจะ shell จนเหลือความหนา5มิลลิเมตร โอเค ติ๊กถูกครับ3มิลลิเมตรครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือชิ้นงานนะครับ กล่องใส่หนังสือนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ